ฟังด่วนๆกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเกาะติดสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเรากับวันที่ 3 มกราคมปี 2569 ครับก็ถือโอกาสนี้สวัสดีปีใหม่คุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับที่ให้การติดตามช่องเซียนสนามของไทยเราไม่ว่าจะเป็นการรับชมการกดไลค์การกดแชร์หรืออีกหลากหลายเรื่องราวก็ขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยกับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับที่รับชมกันอยู่ตอนนี้เอาล่ะเดี๋ยวเรามาไล่เรียงแล้วก็พูดถึงสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเรากันหน่อยนะครับเรียกว่ายังระอุยังไม่จบแต่เขมรนั้นอับปางกันทันทีครับเพราะความแตกออกมาจากฝั่งเขมรเยอะมากครับว่าฝั่งไทยเราเนี่ยทลายยกรังแบบนี้ว่าฐานที่มั่นเขมรกระเจิงไม่เห็นฝุ่นกันเลยซึ่งก็ยังรวมถึงฮุนเซนครับยังมีการเสริมกำลังอย่างต่อเนื่องเตรียมพร้อมเชิงยุทธการที่จะปะทะยก 3 หรือเปล่าก็มีรายงานเพิ่มเติมออกมาแล้วพร้อมกับสถานการณ์ทางการทูตตอนนี้ยังระอุยังร้อนแดงเช่นเดียวกันโดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเดี๋ยวเรามาติดตามและเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มจากสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนนะครับก็เป็นการอัปเดตออกมาจากกองทัพภาคที่2ครับถึงแม้ว่าสถานการณ์ตอนนี้จะหยุดยิงไปแล้วก็ตามแต่ฝั่งของเขมรครับยังไม่หยุดนะยังมีการเสริมกำลังเสริมที่มั่นปรับปรุงเส้นทางยุทธวิธีโดยเฉพาะช่องซำแตโดนตวนภูผีสัตตโสมและก็พนมประสิทธิโสครับเขมรยังเสริมกำลังอย่างหนักและเหมือนจะเตรียมพร้อมเชิงยุทธการด้วยซึ่งเรื่องราวนี้กองทัพภาคที่2ครับก็รายงานออกมาอย่างเป็นทางการตั้งแต่ช่วงต้นปีกันเลยโดยก็มีการระบุนะครับว่าสถานการณ์ทั่วไปครับยังไม่มีการปะทะกันด้วยอาวุธหรือว่าการเผชิญหน้าโดยตรงแต่ว่าฝ่ายเขมรครับยังเสริมกำลังและก็เตรียมความพร้อมในเชิงยุทธการอย่างต่อเนื่องไล่เรียงมาตั้งแต่ชายแดนจังหวัดศรีสะเกษนะครับในพื้นที่ช่องซำแตโดนตวนภูผีสัตตโสมพนมประสิทธิโสช่องตาเท่าก็ตรวจพบการเสริมกำลังของเขมรนะครับเพื่อเพิ่มความพร้อมในพื้นที่ยุทธศาสตร์มากยิ่งขึ้นเพราะว่าจุดนี้ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งโซนสำคัญเลยกับโดยรอบปราสาทเขาพระวิหารแล้วอีกจุดหนึ่งนะครับพื้นที่ปราสาทพระวิหารผามอยแดงห้วยตามาเรียซึ่งสำคัญมากๆเราเองก็ยังรุกยึดเอาไว้ได้ไม่หมดสถานการณ์ล่าสุดนะครับก็ยังไม่พบการปะทะเกิดขึ้นแต่ว่ายังมีการจัดกำลังเตรียมพร้อมเหมือนเดิมอยู่ทั้งฝ่ายไทยเราแล้วก็ฝ่ายของเขมรเองส่วนอีกหนึ่งพื้นที่ครับเป็นพื้นที่ภูมะเขือช่องโดนเอาพลานยาวพลานหิน8ก้อนก็สามารถตรวจพบการส่งกำลังบำรุงและก็การบินโดรนของฝ่ายเขมรอย่างต่อเนื่องอยู่นะครับดูครับนี่ขนาดว่าเขมรเนี่ยออกระเบียบว่าห้ามบินโดรนในพื้นที่เขตชายแดนนะก็ยังพบเจออยู่เหมือนเดิมก็อย่างที่ผมคาดการเอาไว้เลยนะครับเขมรออกมาเพื่อจะเอาไปอ้างเวทีนานาชาติเท่านั้นว่าเฮ้ยฉันเนี่ยระงับการบินโดรนแล้วแต่สุดท้ายก็ยังทำอยู่ดีส่วนอีกหนึ่งจุดครับชายแดนจังหวัดสุรินทร์กันบ้างนะครับไล่มาตั้งแต่พื้นที่ช่องจอมช่องเปรอช่องระยีปราสาทคณาและก็ปราสาทตาควายรวมไปถึงช่องกลางและยังมีปราสาทตาเมืองทมครับสถานการณ์ตอนนี้ก็ยังไม่พบความเคลื่อนไหวที่สำคัญแต่เขมรก็ยังอยู่ในฐานที่มั่นเดิมโดยเฉพาะปราสาทตาเมืองทมเนี่ยเรียกว่าใกล้ชิดแนบแน่นกันเลย อีกจุดหนึ่งครับเป็นพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับบริเวณช่องสายตะกูยังไม่มีความเคลื่อนไหวที่สำคัญครับแต่เหตุการณ์ที่เราเฝ้าระวังสูงเนี่ยก็เป็นส่วนหลังของเขมรครับมีการปรับปรุงเส้นทางยุทธวิธีรองรับการส่งกำลังบำรุงโดยเฉพาะเส้นทางมุ่งสู่เนิน745ครับและก็ยอดโดมของช่องบกซึ่งสถานการณ์ตอนนี้เนิน745เนี่ยเขมรก็ยังยึดเอาไว้ได้อยู่นะครับมีการเสริมกำลังที่มั่นเนี่ยเต็มแนวกันเลยเพราะเขมรเองอาจจะถือว่าเหลืออีกจุดเดียวที่เรายังไม่สามารถตีแตกได้ก็คือเนิน745นะครับเนื่องจากจุดพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยถนนของเรายังตัดไปไม่ถึงครับต้องใช้เวลาเดินเท้าไปมากกว่า 8-9 ชั่วโมงแต่ในความเป็นจริงในเนิน745นั้นครับฝั่งกัมพูชาเนี่ยก็ได้สร้างความมั่นคงและก็สถาปนาพื้นที่เนี่ยไปไกลเกิน 1,000% ไปแล้วนะครับคือสร้างเป็นหมู่บ้านเป็นอะไรไปแล้วนะกับเนิน745แล้วจุดที่สำคัญเลยก็คือมันตียากมากด้วยเหตุผลเลยก็เส้นทางยุทธวิธีเพราะถือว่าเป็นจุดสูงคมครับที่โดดเด่นที่สุดนะกับแนวชายแดนกองทัพภาคที่2น่าจะสูงที่สุดด้วยซ้ำที่สำคัญเลยก็คือฝ่ายเขมรครับมีการตัดถนนเนี่ยเข้าถึงปากถ้ำเนิน745เป็นที่เรียบร้อยทำให้การส่งกำลังบำรุงการหมุนเวียนกำลังและก็การใช้อาวุธสนับสนุนครับทำได้อย่างต่อเนื่องและก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นสถานการณ์ตอนนี้กับเนิน745เนี่ยเราก็ต้องเร่งสร้างเส้นทางคมนาคมของเราเนี่ยให้ถึงพื้นที่ให้ได้ก่อนก็คือการตัดถนนเข้าไปก็เดี๋ยวต้องมาดูกันว่าจะเปลี่ยนเกมเนิน745ได้หรือเปล่าถ้าเกิดเปลี่ยนได้เนี่ยช่องบกก็เป็นฝั่งไทยเราคุมนะครับแต่ว่าตอนนี้กับจุดสูงคมเนี่ยเขมรยังคุมได้อยู่ก็ไม่แปลกใจเลยที่เขมรจะมีการเติมกำลังเสริมกำลังและก็เหมือนปรับเส้นทางยุทธวิธีครับมุ่งสู่เนิน745มากยิ่งขึ้นและก็ยอดโดมของช่องบกเองนี่ก็เป็นการรายงานอัปเดตล่าสุดจากพื้นที่กองทัพภาคที่2นะครับยังไม่จบยังไม่สงบง่ายๆส่วนการรายงานจากแนวหน้าออกมานะครับก็พบว่ารอบ3เนี่ยมันก็อาจจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้อีกเพราะการตรวจเจอล่าสุดเนี่ยในช่วงกลางดึกครับก็ยังไม่รู้ว่าเขมรเอาสิ่งไหนเข้ามาเสริมบ้างเพราะสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยมีรถนำขบวนครับเข้ามาที่แนวชายแดนอย่างต่อเนื่องกับช่วงกลางดึกที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นหลังจากปะทะกันหลังจากหยุดยิงหลังจากที่เราส่งเชลยศึก18นายให้กับเขมรเนี่ยก็เริ่มมีการเสริมกำลังเข้ามาแล้วซึ่งสิ่งนี้เราเองก็ต้องประมาทไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะอย่าลืมว่าอาวุธเขมรเนี่ยมีอาวุธที่ทันสมัยเยอะมากแต่ก็โชคดีของเราที่เขมรใช้ไม่เป็นอย่างจรวดต่อต้านรถถังจากจีนครับพอเรายึดได้เนี่ยก็กลายเป็นว่าเฮ้ยเขมรมันมีของดีมากๆแต่ว่าก็ยังใช้ไม่เป็นนะอันนี้มันก็ถือว่าความชำนาญเนี่ยก็ยังไม่มีมีแต่เงินสุดท้ายเนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้ขนาดปืนกลรุ่นใหม่เขมรเองก็ยังใช้ไม่เป็นเลยประมาทไม่ได้เหมือนกันนะครับแล้วอีกหนึ่งรายงานในพื้นที่ของกองทัพภาคที่2ครับบริเวณปราสาทตาควายเนี่ยก็มีการระบุว่ารายงานเบื้องต้นนะครับได้มีการพบร่างทหารกัมพูชาเนี่ยจำนวน16นายนะยังคงติดอยู่ภายใต้ซากปรักหักพังของตัวปราสาทตาควายเองเนื่องจากถูกก้อนหินขนาดใหญ่ครับร่วงหล่นลงมาทับในระหว่างการปะทะกันอย่างหนักในตอนที่เราเนี่ยทำลายตัวยอดของปราสาทซึ่งเขมรก็อยู่ตรงนั้นสุดท้ายหนีไม่ออกครับเฝ้าปราสาทไปเลยนี่ก็เป็นสถานการณ์ในชายแดนกองทัพภาคที่2นะครับส่วนชายแดนกองทัพภาคที่1ครับภารกิจในเช้ามืดของวันนี้ ทหารไทยเราครับก็ได้เข้าทำลายสิ่งก่อสร้างต่างๆที่บ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วหลังจากรุกเข้ามาสร้างในแผ่นดินไทยเราเนี่ยมากกว่า40 ปีนะครับก็ตลอดช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยเราสามารถยึดได้แล้วเนี่ยก็จะออกปรับพื้นที่ให้โล่งที่สุดที่จะทำได้เพื่อที่จะคืนแผ่นดินเนี่ยให้กับพี่น้องชาวไทยเรากันสักทีหนึ่งตู้คอนเทนเนอร์เอ่ยลวดหนามเอยเขมรก็เหมือนไม่กล้ามาแหยมกับพื้นที่ตรงนี้แต่ก็อย่างที่ผมบอกครับพอฝั่งของเขมรเนี่ยกลายเป็นว่ามีการแถลงการออกมาว่าไม่ยอมรับการเปลี่ยนเขตแดนจากการใช้กำลังซึ่งเรื่องนี้ครับไม่ว่าจะเป็นโฆษกรัฐบาลกัมพูชาฮุนมาเน็ตเอยฮุนเซนเอยเนี่ยความแตกออกมาแล้วนะครับพอเราปล่อยตัว18เฉลยศึกออกไปกลายเป็นว่าเขมรแถลงการออกมาเลยว่ายืนยันกัมพูชาเนี่ยจะไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงเส้นเขตแดนใดๆที่เกิดจากการใช้กำลังและก็ถือว่าเป็นการกระทำที่ละเมิดการแถลงการร่วมกันดูสิ่งที่เขมรทำมานะครับเราก็อุตส่าห์ใจดีนะปล่อย18เฉลยศึกกลับประเทศไปกลายเป็นฮีโร่พอปล่อยเสร็จปั๊บเนี่ยแถลงการออกมาชัดเจนเลยว่าเฮ้ยจะไม่ยอมรับการเปลี่ยนเขตแดนใดๆจากการใช้กำลังแบบนี้ก็มีนะครับที่เราเสียตาควายไปเรายังไม่โวยวายครับเสียตัวหลายพื้นที่ก่อนหน้านี้ก็ยังไม่โวยวายนะแต่เขมรออกมาตีโพยตีพายซะแล้วนะครับมันก็เลยทำให้ล่าสุดเนี่ยสมรภูมิข่าวสารยังไม่จบนะครับหลังจากการหยุดยิงสื่อต่างประเทศครับก็เรียกว่าไม่อ่านประวัติกับบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วเมื่อ40 กว่าปีที่แล้วมีการกล่าวหาไทยเราเขาว่ามีการยึดดินแดนของกัมพูชาโอ้โหเรื่องนี้เราก็เลยต้องออกมาแถลงการแบบเร่งด่วนเช่นเดียวกันซึ่งก็มีการชี้แจงจากกรณีรายงานข่าวของต่างประเทศนะครับที่ระบุว่าไทยของเราเนี่ยได้ใช้กำลังยึดดินแดนของกัมพูชาและก็ห้ามชาวกัมพูชาเนี่ยเข้ากลับบ้านพักซึ่งเราก็ยืนยันออกไปครับว่าข้อมูลดังกล่าวเนี่ยมันไม่เป็นความจริงอาจจะเอามาจากเขมรก็ได้เพราะการปฏิบัติของฝ่ายไทยเราเกิดขึ้นภายในอาณาเขตของฝั่งไทยหรือว่าใกล้พื้นที่บริเวณที่มีข้ออ้างสิทธิทับซ้อนซึ่งเราเนี่ยป้องกันการละเมิดอธิปไตยที่เขมรเนี่ยรุกรานเข้ามาและก็สามารถควบคุมสถานการณ์และลดระดับความตึงเครียดเพื่อไม่ให้ขยายตัวได้อันนี้เป็นสิ่งที่เราตีแผ่ออกไปกับสื่อต่างประเทศนะครับกลายเป็นว่าเฮ้ยสถานการณ์ที่เขมรนั้นพยายามจะยัดเยียดการรุกรานให้กับไทยเราเนี่ยว่ายึดบ้านกัมพูชามันก็ทำได้นะแล้วข้อมูลส่วนใหญ่เนี่ยสื่อต่างประเทศก็ไปหยิบยกมาจากเขมรด้วยนะครับเพราะเขมรตีโพยตีพายเก่งเหลือเกินซึ่งมันก็เลยทำให้เราเนี่ยต้องเข้มข้นมากกว่านี้ครับกับเรื่องสถานการณ์ทางการทูตแล้วก็เรื่องสงครามข่าวสารคือผมเองก็อยากให้ตีแผ่ไปเลยครับว่าเราสามารถยึดบ้านหนองจานไว้ได้แล้วเนี่ยมันมีอะไรบ้างครับมันมีสิ่งที่เขมรเนี่ยทำแบบจันไรนะครับมีทั้งเรื่องของสแกมเมอร์มีทั้งเรื่องของ call center รวมไปถึงมีการผลิตแบงค์ปลอมด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นดอลลาร์เอ่ยไม่ว่าจะเป็นเงินไทยของเราเอ่ยมันส่งผลให้บ้านหนองจานหนองยาแก้วครับก็เลยกำเนิดผู้มีอิทธิพลครับอย่างเช่นมาเฟียเอ่ยลักลอบขนสินค้าเถื่อนมาหมกเก็บไว้ในหมู่บ้านแห่งนี้ที่ผ่านมาเนี่ยก็เลยก่อม็อบไม่ยอมคืนแผ่นดินให้กับไทยเรา ซึ่งวันนี้เนี่ยทหารไทยเราครับยึดคืนแผ่นดินมาได้ไม่ว่าจะเป็นว่าหนองจานก็ได้แล้วหนองยาแก้วก็ได้แล้วครับเจอแบงค์ปลอมเพียบทั้งเงินบาทและก็เงิน US ดอลลาร์ของสหรัฐอเมริกาเลยไทยของเราก็ถือว่ายังเปิดกว้างในการให้ข้อมูลและก็ข้อเท็จจริงและหลักฐานที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับคือเรามีหลักฐานแหละแต่ว่าเรายังไม่ได้มีการตีโพยตีพายไปเหมือนกับเขมรนะครับที่ตีโพยตีพายเก่งเหลือเกินแต่ว่าสิ่งที่ต้องระมัดระวังที่สุดครับก็คือการเสริมกำลังตามแนวชายแดนที่เราจะไปเชื่อใจฮุนเซนไม่ได้นะครับก็เห็นผ่านตาอยู่แวบๆนะว่าฮุนเซนเนี่ยได้ไปที่ประเทศพม่าแล้วนะครับเหมือนจะเป็นการล้อมไทยเราหรือเปล่าแต่อย่าลืมว่าพม่าเนี่ยก็ยังพึ่งไทยอยู่มากเหลือเกินฮุนเซนก็ดูเหมือนกระอักกระอ่วนใจเหมือนกันนะครับที่ไปที่ไหนเนี่ยเขาก็ต้อนรับไม่ดีเท่ากับไทยคุณผู้ชมท่านใดสนใจความบันเทิงไร้ขีดจำกัดแบบครบวงจรครับที่รวบรวมแอปสตรีมมิ่งชื่อดังโดยเริ่มต้นเพียง